Tested by the motion, loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion. 'Cause every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, switch it up, switch it up where I'm going. Stay on the fly, just in time, know the right way to go.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้ผมกับน้องนิชาพาทุกท่านมาอยู่ที่สำนักงานขายของโครงการ The Coopers สุขุมวิท หกสิบสี่ คอนโดใหม่ใกล้กับ บี ที เอส ปุณณวิถีเพียงแค่ ห้าร้อย เมตร จากบริษัท The Capital Estate จำกัด ที่มีทีมงานผู้บริหารเป็นผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทั้งแนวราบและแนวสูงมานานหลายสิบปีครับ
ซึ่งโครงการ The Cooper สุขุมวิท หกสิบสี่ เป็นคอนโดที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคนที่ Born Different ต้องการใช้ชีวิต limited แบบคนพันธุ์ใหม่ ที่มีเป้าหมายในแบบฉบับของตัวเองค่ะ
โอ้เขาของพี่และปีกและเขาของนิชาเนี่ยมาได้ไงครับ
ก็บอกแล้วไงคะว่าที่นี่เนี่ยเป็นคอนโดสำหรับคนพันธุ์ใหม่ แค่คุณก้าวเข้ามาสำนักงานขายนะคะ คุณก็จะรู้สึกและสัมผัสได้ทันทีเลยล่ะค่ะว่าที่นี่เนี่ยเหมาะกับคุณอย่างแน่นอน
ที่นี่คือคอนโดทำเลสุขุมวิทที่จะกลายเป็นพื้นที่รวมพลของเหล่าคนที่มีเอกลักษณ์ มีความฝัน มีความมั่นใจ และชอบความแตกต่าง พร้อมที่จะ create ชีวิตให้ work life flow ด้วยจำนวนยูนิตพักอาศัยสุด Exclusive ที่มีความเป็นส่วนตัวสุดๆ เพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า ยูนิตเท่านั้น
ซึ่งที่ตั้งของโครงการนะคะ จะอยู่ในซอยสุขุมวิท หกสิบสี่ ห่างจากปากซอย ซึ่งเป็นที่ตั้งของ บี ที เอส สถานีปุณณวิถีเนี่ยเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้น ให้คุณใช้ชีวิตแบบชาวสุขุมวิทตามที่ใจคุณต้องการ จะเดินทางไปไหนก็สะดวกสุดๆ จริง ๆ ค่ะ
มาเดินดูโมเดลโครงการกันเลยครับ ที่นี่มาพร้อมกับดีไซน์สุดทันสมัย สไตล์ modern luxury loft ที่มีดีไซน์โปร่งโล่งอยู่สบาย และมาพร้อมกับการโชว์ความเท่ของเนื้อวัสดุ ทั้งปูนเปลือย อิฐ โครงสร้างเหล็ก แทรกงานตกแต่งจากไม้และทองแดง เพิ่มความพรีเมียม ผสานกับความทันสมัย มีเอกลักษณ์เฉพาะ จนกลายเป็น The Cooper Style ครับ
ตัวโครงการจะตั้งอยู่บนที่ดินประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ เป็นคอนโด low rise สูง แปด ชั้น หนึ่ง อาคาร มีจำนวนยูนิตพักอาศัย เจ็ดสิบเก้า ยูนิต มีที่จอดรถ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และยังมาพร้อมกับส่วนกลางที่ครบครันค่ะ
ส่วนกลางที่นี่ให้มาถึง สี่ ชั้นเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ชั้น G นี้เลยกับ Meet the Coopers โถงล็อบบี้ต้อนรับที่พร้อมให้เราเปิดบ้านต้อนรับแขก บ่งบอกความเป็นตัวตนของชาวคูเปอร์แบบเท่ๆกันไปเลยครับ
และต่อเนื่องเชื่อมไปที่ชั้น สอง เลยนะคะ ก็จะพบกับ Creative Space ซึ่งเป็นพื้นที่ Co-working ขนาดใหญ่ ในบรรยากาศสูงโปร่ง Double Volume เช่นกัน ถือเป็นจุดรวมพลคนสร้างสรรค์ ให้ทุกไอเดียของคุณเนี่ยบรรเจิดกว่าใครเลยล่ะค่ะ
และพื้นที่ตรงนี้นะครับยังเชื่อมไปถึงชั้น สาม เลย โดยรวมจะมีทั้ง Cooper Club ซึ่งเป็นห้องดูหนังและ Social Corner และยังมี Cooper Tubers ซึ่งเป็นสตูดิโอให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาไลฟ์สดขายของถ่ายภาพต่างๆได้ และยังมี Cooper Readers ซึ่งเป็นโซน Library หรือโซนห้องสมุดอีกด้วยครับ
ขึ้นมาที่ชั้น แปด และชั้น rooftop ค่ะ บริเวณนี้เนี่ยมีทั้งโซน indoor และ outdoor เลยนะคะ ในโซน indoor เนี่ยก็จะมี Cooper Booster ซึ่งเป็นห้องฟิตเนสที่ให้ลูกบ้านเนี่ยมาฟิตหุ่นและออกกำลังกายกัน แถมใกล้ๆกันนี้ยังมี The Onsen ให้มาปล่อยกายปล่อยใจให้สบายตัว ด้วยออนเซ็นที่จะทำให้คุณเนี่ยผ่อนคลายจากการทำงาน และเติมเต็มพลังรับวันใหม่ๆค่ะ
และพื้นที่โซนด้านนอก outdoor นี้นะครับ ก็จะเป็น Cooper's Pool สระว่ายน้ำระบบเกลือขนาด สิบห้าคูณสี่ เมตร ที่ลูกบ้านสามารถมาตีสโตรกว่ายน้ำแช่น้ำกันได้อย่างเพลิดเพลินเลยครับ และพื้นที่ข้างสระว่ายน้ำนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ Sky Sunken เป็นโซนที่นั่งพักผ่อนสังสรรค์หรือทำเป็นพื้นที่จัดเลี้ยงก็ยังได้ พร้อมให้คุณขึ้นมาชมบรรยากาศมุมสูงในย่านปุณณวิถี รับลมเย็นๆให้ฟินกันไปเลยครับ
ส่วนกลางสวยงามขนาดนี้ห้องตัวอย่างจะว้าวขนาดไหน ตามเราสองคนไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ อ่ะ บินขึ้นไปเลย นี่ บินกันขึ้นมาเลยทีเดียว <laughs> สำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ ที่กำลังมองหา Space ที่ใช่ พร้อมกับ ไลฟ์สไตล์ Smart Living บอกได้เลยว่าต้องถูกใจห้องพักที่นี่แน่นอนครับ เพราะเขามีการกั้นห้องแบ่งสัดส่วนชัดเจนลงตัว พร้อมกับการใช้สอยพื้นที่ได้คุ้มค่าทุกตารางเมตรเลยครับ
และทุกห้องบอกได้เลยนะคะว่าเป็นหนึ่งห้องนอนที่แท้จริง เพราะเขาเนี่ยมีการกั้นห้องแบบเป็นสัดส่วน และได้เป็นครัวปิดทุกห้องเลยล่ะค่ะ
อ่ะไปชมกันหน่อยดีกว่า ห้องตัวอย่างแรกที่จะพามาชมวันนี้นะครับ คือห้องแบบ one bedroom exclusive ขนาด ยี่สิบเก้า ตารางเมตร ที่เขามีการ mix การทำงานและการใช้ชีวิตเข้าด้วยกัน ได้อย่าง balance ลงตัวมากเลยครับ
โอ้โห นี่ห้องขนาด ยี่สิบเก้า ตารางเมตรเหรอคะเนี่ยทำไมมันใหญ่โตขนาดนี้ล่ะคะ ดูที่โซน living กันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม กว้างมากๆเลย และเขาเนี่ยยังผสมผสานโซนแห่งความสุขไว้ตั้งสองโซนนะคะ นั่นก็คือโซนเอกเขนกดูทีวี และโซนรับประทานอาหารค่ะ
และขอบอกนะครับว่าเฟอร์นิเจอร์ที่นี่จัดเต็มมากๆ ที่เราเห็นนี้ไม่ใช่เฟอร์ตกแต่งนะ แต่เป็นเฟอร์ที่เราได้จริงๆเลยครับ และทั้งหมดนะครับทั้งห้องเลยมาจากแบรนด์ เอส บี Furniture ด้วย
ไปค่ะ ไปส่งนิชาที่ เอ็ม ควอเทีย ที นิชาจะไปช้อปปิ้ง
อ่ะนั่งดีๆครับบรึ้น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 อ่ะงัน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 ว้ายไม่ใช่ เราไม่ได้แว้นไป เราจะขับมินิคูเปอร์ไป
โอ้โห นิชาก็นึกว่าเบาะรถยนต์มินิคูเปอร์หรือว่าเบาะ วี ไอ พี ในโรงหนังนะคะพี่ปูน เพราะว่าเบาะเนี่ยเขาพรีเมียมมากๆเลยล่ะค่ะ
ดู feeling ซะก่อน โอ้โห นอนเอกเขนกได้ เป็น daybed ได้ด้วยนะเนี่ย sofa bed เลยครับผมตรงนี้นะ แถมมีที่วางแขน วางแก้วน้ำ โอ้โห ฟินสุดๆ ดูหนังไป Netflix ไปเนี่ย วางแก้วเอกเขนกกันได้เลย และด้านหน้าเราตรงนี้ครับ ชั้นวางทีวี สไตล์ loft สวยๆ แบบนี้ โครงการก็จัดเต็มมาให้ด้วยครับ
โอ้โห ทำไมหรูหราจังเลยล่ะคะ มาต่อกันด้านนี้เลยนะคะ กับชุดโต๊ะรับประทานอาหาร สอง ที่นั่ง และทางโครงการเนี่ยเขายังให้เก้าอี้สีที่เข้ากับโซฟามาด้วยล่ะค่ะ ลงตัวสุดๆ ดูทีวีไป ทานอาหารไป sweet with view กันไปเลยนะคะ
และมาต่อที่ด้านนี้ครับกับมุม work from home นั่นเอง ซึ่งโครงการนะครับเขาดีไซน์ layout ห้องนี้มาดีมากๆเลย มีมุมทำงานส่วนตัวชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ และเขายังมีการเตรียมเฟอร์นิเจอร์ให้ครบเลยด้วย ทั้งโต๊ะทำงานพอดีเป๊ะกับมุมนี้นะ เก้าอี้ทำงานและชั้นวางของนี่แปะยี่ห้อ เอส บี Furniture มาให้เรียบร้อยแล้ว
หูได้หมดนี่เลยเหรอคะพี่ปูน
ใช่แล้วครับ
ว้าว เหมาะกับยุค New Normal ที่เรา work from home กันมาก ๆ เลยนะคะ
และด้านนี้ครับทำงานเหนื่อยๆแล้วเริ่มหิวแล้วมาที่โซนครัวกันเลย ครัวห้องนี้ได้เป็นครัวปิดติดระเบียงด้วยครับ มีช่องระบายอากาศให้เรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถทำครัวได้อย่างจริงจังเลยครับผม โดยโครงการเขาใช้ชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มาครบเลยนะครับทำครัวได้เต็มที่เลย hob hood sink ก็ของแบรนด์เทคโนด้วยเคาน์เตอร์ครัวก็เป็นหินสังเคราะห์สีดำสุดพรีเมียมเลยนะครับ ให้คุณพ่อบ้านแม่บ้านเต็มอิ่มและสนุกสนานกับการทำครัวได้อย่างเต็มที่ครับผม ส่วนติดกันนี้บริเวณนี้ก็จะมีประตูบานผลักนะครับ ออกไปเนี่ยเป็นโซนระเบียงนั่นเองครับ เราสามารถวางเครื่องซักผ้าได้ เพราะโครงการเขามีการเตรียมระบบน้ำดีน้ำทิ้งรอไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แถมตรงนี้ยังมีกันตกที่เป็นกระจกใสอีกต่างหากทำให้ facade ของตึกภาพรวมนะครับดูสวยงามพรีเมียมสุดๆไปเลย
นอกจากโซน living ที่มีขนาดใหญ่แล้ว อยากจะบอกนะคะว่าห้องนอนห้องนี้เนี่ยใหญ่ซะยิ่งกว่าอีกค่ะ และทางโครงการเขายังให้ถาดเตียง queen size มาอีกด้วย และเดินเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ ได้ตู้เสื้อผ้าถึง สอง ด้านเลยนะคะ คุณผู้ชายด้านหนึ่งคุณผู้หญิงด้านหนึ่งเดินเข้ามาทีไรเนี่ยอารมณ์เหมือน walk in closet เลยล่ะค่ะ
และสังเกตไหมครับว่าหน้าบานเนี่ยเป็นกระจกสีชาดำด้วย ภายในนะครับก็มีการซ่อนไฟให้อีกต่างหากอ่ะแม่นางฟ้าเก็บอาภรณ์ฉันสิ
ได้เลยค่ะนายท่าน
ตรงนี้นะครับต่อเชื่อมมาตรงนี้ก็จะเป็นโซนโต๊ะเครื่องแป้งนั่นเอง โครงการจัดเตรียมให้เช่นเดียวกัน และนี่จะเห็นไหมครับ สังเกตไหมช่องแสงไม่ใช่เป็นช่องแสงปกตินะเขามีการตัดมุมหักเหให้ดูเก๋ไก๋โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครด้วยครับผม มาต่อที่โซนห้องน้ำกันเลยครับสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าฝักบัวอาบน้ำโครงการให้ของแบรนด์โคเลอร์เลยนะครับพรีเมียมสุดๆเลยนะฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งโครงการก็จัดมาให้ด้วยครับแถมกระเบื้องที่ปูพื้นห้องน้ำและผนังนะครับก็มี texture ที่หลากหลายสวยงามน่าใช้งานมากทีเดียวที่สำคัญคือห้องน้ำห้องนี้จะมาแบบ Double Access ด้วยสามารถเข้าได้จากทั้งโซนห้องนอนและโซน Living นั่นเองครับ
ขอกระซิบบอกราคานิดนึงได้ไหมคะ ว่าราคาห้องนี้เนี่ยสองล้านกว่าบาทเท่านั้นเอง ราคาเนี่ยดีสุดๆจริงๆเลยล่ะค่ะ
สองล้านกว่าบาทเท่านั้น และบอกเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยเฉลี่ยแค่ประมาณ แปดถึงเก้าหมื่น บาทต่อตารางเมตร ถูกใจคนรุ่นใหม่และ First Jobber แน่นอนเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมห้องตัวอย่างถัดไปเลยดีกว่า ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
มาชมห้องตัวอย่างถัดมากันเลยนะคะ ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องแบบ one bedroom plus ขนาด สามสิบสี่ ตารางเมตร และห้องนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับห้องอเนกประสงค์ที่จะดีไซน์ได้ตามใจเราเลยล่ะค่ะ
วิ่งผ่าน Living มาเลยครับ เข้ามาที่ห้อง Plus กันแล้ว ห้อง Plus หรือห้องอเนกประสงค์นี่นะครับ โครงการเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่าเราสามารถดีไซน์ได้ตามความต้องการของเราเลยใช่ไหมเขาเลยให้เราเลือกได้ครับว่าจะทำเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานนั่นเองนะ ถ้าเราเลือกว่าเป็นห้องนอนเขาก็จะให้ฐานเตียงขนาด สาม ฟุตพร้อมกับตู้เสื้อผ้า แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นห้องทำงานนี่แบบนี้เลย โครงการจะให้โต๊ะทำงานขนาดใหญ่ พร้อมกับชั้นวางของขนาดใหญ่แบบนี้เป๊ะเลยครับ และนี่จะเห็นไหมครับว่าห้องอเนกประสงค์ของเรามีพื้นที่ใหญ่มากๆ
และอย่างห้องตัวอย่างห้องนี้นะคะ เขาดีไซน์ให้เป็นห้องทำงานนั่นเองค่ะ และห้องนี้นะคะจะมีทั้งมุมทำงาน มุมออกแบบและมุมไลฟ์สด ทั้งหมดนี้นะคะ เหมาะกับนางฟ้าแฟชั่นนิสต้าอย่างนิชาสุดๆเลยล่ะค่ะ
และสำหรับโซน Living นี้นะครับ ก็จะคล้ายกับห้องก่อนหน้าเลย เฟอร์นิเจอร์มาครบเช่นเดียวกัน ทั้งชั้นวางทีวีสไตล์ loft โซฟา bed และด้วยความที่ห้องนี้มีขนาดพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น ชุดโต๊ะรับประทานอาหารก็จะถูกปรับเป็นสี่ที่นั่งเลยครับ
และโซนด้านหน้าห้องนี้เป็นโซนครัวนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะได้เป็นครัวปิด สามารถทำอาหารได้อย่างจริงจังเลย ทางโครงการเขาให้เคาน์เตอร์ครัวที่เป็นรูปตัว L ตู้ลอย hob hood sink มาครบพร้อมปรุงอาหารเลย มาค่ะ เดี๋ยวนี้ฉันจะปรุงอาหารทิพย์ๆแบบที่นางฟ้านางสวรรค์ทานให้ทุกคนได้ชิมกัน อ้าว
มาต่อที่โซนห้องนอนกันเลยครับ ห้องนอนก็มาใหญ่เวอร์อีกแล้วนะ ฐานเตียงตู้เสื้อผ้ามาครบเลยครับ ฐานเตียงเนี่ยมีที่ซ่อนของด้านใต้ด้วย ส่วนตู้เสื้อผ้าก็ built-in เต็มความสูงจากพื้นถึงฝ้า หน้าบานกระจกสีชาดำ แถมซ่อนไฟสุดพรีเมียมให้เลยครับ
และมุมนี้จะเป็นมุมแต่งตัวนะคะ และซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาจะ built-in เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง และยังให้กระจกเงาตัดมุมโค้งสวยๆแบบนี้มาอีกด้วยล่ะค่ะ
ส่วนห้องน้ำด้านหลังผมนี้นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็มาครบครัน สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า ฝักบัวอาบน้ำ ฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้ครบเลยครับ แถมยังมาแบบ Double Access สามารถเข้าใช้งานได้จากทั้งโซน Living และโซนห้องนอนได้ด้วยอย่าให้อะไรมาเป็นตัวกำหนดในการใช้ชีวิตในกรอบ ซึ่งถ้าคุณคือคนพันธุ์ใหม่ที่มีเป้าหมายในแบบฉบับของตัวเอง และต้องการหาที่อยู่อาศัยที่มีความแตกต่าง โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ที่นี่ครับ The Coopers สุขุมวิท หกสิบสี่ คือที่ที่คุณกำลังตามหาแน่นอน
ด้วยความเป็นส่วนตัวเพียง เจ็ดสิบเก้า ยูนิต พร้อมส่วนกลางที่ครบครัน และเพียง ห้าร้อย เมตรจาก บี ที เอส ปุณณวิถี พร้อมให้คุณใช้ชีวิตในย่านสุขุมวิทในแบบที่ชิคกว่าใคร ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สำหรับคน limited เท่านั้นค่ะ
จาก บี ที เอส ปุณณวิถีนะครับ นั่งรถไฟฟ้าไปเพียงแค่ สี่ สถานี ถึงเอกมัยทองหล่อ หก สถานีถึง M District แหล่งช้อปปิ้งระดับ World Class และ เจ็ด สถานีหรือ สิบ กว่านาทีเท่านั้นครับ ก็ถึงอโศกแล้ว นอกจากจะใช้รถไฟฟ้าแล้วนะครับ จะใช้รถยนต์ก็สะดวก เพราะโครงการอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนถึง สอง จุดด้วยกัน ที่ซอยสุขุมวิท หกสิบสอง และซอยสุขุมวิท ห้าสิบ รวมทั้งยังอยู่ไม่ไกลจากทางพิเศษบูรพาวิถีด้วยครับ
และที่นี่ยังรายล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์มาก ๆ เลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น True Digital Park ซึ่งจะมีทั้งร้านค้าร้านอาหารมากมาย รวมทั้งอาคารออฟฟิศขนาดใหญ่ ซึ่งมีแหล่งงานจำนวนมาก และวันนี้กำลังมีการก่อสร้าง True Digital Park เฟส สอง อีกด้วยล่ะค่ะ
นั่งรถไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ไปเพียงแค่หนึ่งสถานีเท่านั้นถึงอุดมสุขแล้ว เดินสกายวอล์กไปอีกหน่อยก็ถึงแยกบางนา ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยกำลังมีการก่อสร้างห้างใหม่ใหญ่อลังการ อย่าง Bangkok Mall นั่นเอง ซึ่งอีกไม่กี่ปีก็จะเปิดให้บริการแล้วด้วย หรือนั่งรถไฟฟ้าไปเพียงแค่สองสถานีก็ถึงบางนาแล้วครับ บริเวณนั้นก็จะเป็นที่ตั้งของศูนย์แสดงสินค้าไบเทคบางนา และอาคารสำนักงานขนาดใหญ่อย่างอาคารพิรัตทาวเวอร์ด้วยครับ
The Cooper สุขุมวิท หกสิบสี่ จะมาในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเก้าหก ล้านบาทเท่านั้น และวันนี้สำนักงานขายเปิดให้เข้าเยี่ยมชมแล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจโครงการสามารถเข้ามาเยี่ยมชมสำนักงานขาย และเข้ามาชมห้องตัวอย่างสวยๆกันได้เลยค่ะ
สำนักงานขายนี้นะครับจะอยู่บริเวณ บี ที เอส ปุณณวิถีทางออก สอง เดินมานิดเดียวเท่านั้นเองครับ ไว้มีโอกาสอย่าลืมมาแวะเยี่ยมชมกันนะครับ แล้วเตรียมมาใช้ชีวิต limited ในแบบฉบับคนพันธุ์ใหม่ได้ที่ The Coopers สุขุมวิท หกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้ว โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมที่ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel ก็ได้ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion. Loving this devotion. Ooh, that sugar.